นะครับจับได้เร็วนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ริมถนนแบบนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาต่อกันที่กิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ ที่เราค้างกันไว้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าการออกกำลังกายนะครับ จะเห็นสถานะแบตเตอรี่นะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะเขียนว่าเวลาที่เหลือ 15 ชั่วโมงนะครับ เวลานี้นะครับก็คือเวลาที่เรา ใช้งาน เกี่ยวกับกิจกรรมที่ต้องใช้ GPS นะครับ เขาบอกระยะเวลาว่าเหลืออีก 15 ชั่วโมงนะครับ กิจกรรมออกกำลังกายนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมขอข้ามไปที่ การปั่นจักรยานกลางแจ้งก่อนนะครับ มาดูการจับ GPS นะครับในโหมดปั่นจักรยานนะครับ อันนี้เป็นมุมนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใกล้ริมถนนนะครับ ดูกันนะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ กำลังค้นหา GPS อยู่นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในจุดที่เป็นจุดอับนะครับ ไม่ใช่ริมถนนนะครับ โอเคนะครับ จับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ถ้าเราอยู่นะครับริมถนนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการจับ GPS นะครับ ว่าจับได้เร็วไหมนะครับ ครับจับได้เร็วนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ริมถนนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยเลยครับ
ครับเมื่อเราจะหยุดนะครับเราถึงที่หมายแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม select นะครับตรงนี้นะครับเราก็เลือกบันทึกนะครับ เพื่อบันทึกเนี่ยก็จะมีโชว์นะครับว่าเรื่องของแผนที่นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ มีเรื่องของ heart rate ด้วยนะครับระยะทางอะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ
หลังจากออกไปปั่นจักรยานนะครับ เมื่อกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ sync นะครับ ข้อมูลนะครับ การปั่นจักรยานนะครับ เข้าไปใน แอป Amazfit นะครับ เปิดแอป Amazfit นะครับ เพื่อทำการ sync ข้อมูลนะครับ นะครับ ก็จะมีการ sync ข้อมูลนะครับ ไปที่แอป Strava ด้วยนะครับสำหรับ ท่านที่ผูกบัญชี กับ Strava ไว้นะครับ เข้าไปดูนะครับ ไว้รอสักครู่มาแล้วนะครับ เข้าไปดูนะครับ นะครับก็ ขี่มานะครับตามถนนนะครับ ครับ ก็ตรงโค้งนะครับก็จะมีหลุดโค้งไปบ้างนะครับ อันนี้ก็หลุดโค้งนะครับ แล้วก็มีนะครับโค้งเนี่ยชอบหลุดนะครับ โค้งหลุดอีกแล้วนะครับ เมื่อเข้าสู่ถนนใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเส้นถนนใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะ ตรงเลยนะครับ ไม่เพี้ยนนะครับเป็นเส้นตรงนี่ อยู่ถนนใหญ่นี่ค่อนข้างตรงนะครับ พอเริ่มเข้าไปในที่ซอยนะครับเข้าซอยเนี่ยก็เริ่ม งงอีกแล้วนะครับ เพราะว่าสัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีครับสัญญาณ GPS นะครับ ก็เหมือนกับตอนที่เราจับ GPS นะครับอยู่บริเวณ แถวนี้นะครับ เป็นที่อับนะครับก็สัญญาณก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ GPS นะครับ แต่ว่าไม่ได้แม่นเป๊ะเวอร์นะครับ ก็จะตรงกันนะครับกับในตัว ของนาฬิกานะครับ ซึ่งนาฬิกาเนี่ยก็จะมีเรื่องของ แผนที่นะครับ ก็มี ความเร็วเฉลี่ยนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ สูงสุด นะครับ แล้วก็โดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ แล้วก็ช่วงของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ดูนะครับกราฟ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ กับในตัวโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีเรื่องของความเร็วนะครับ ก็เป็นกราฟเดียวกันนะครับ แล้วก็มีระดับความสูงนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับแผนที่นะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพ เป็นพื้นดำนะครับไม่มีอันนี้จะมีเป็นตำแหน่ง GPS นะครับ ก็มองเห็นนะครับ การวิ่งกลางแจ้งนะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีการจับ GPS ก่อนที่จะเริ่มด้วยนะครับ เรามาดูส่วนนี้ครับข้างล่างนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับเราสามารถตั้งเป้าหมายการออกกำลังกายได้นะครับตัวนี้นะครับว่าจะให้ ระยะทางเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการกำหนดระยะทางนะครับ หรือจะกำหนดอันนี้สามารถกำหนดเป็นระยะทางก็ได้นะครับ หรือเราจะกำหนดเป็นระยะเวลานะครับการวิ่งก็ได้นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ แล้วก็หรือ การเผาผลาญพลังงานก็ได้นะครับ สามารถที่จะตั้งค่า เผาผลาญพลังงานถึงเผาผลาญครบ300แคลอรี่แล้ว ให้แจ้งเตือนก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนที่2นะครับข้อความแจ้งเตือนนะครับ ก็จะให้เตือนทุกๆ1กิโลเมตรไหมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเตือนเมื่ออัตราการเต้นของหัวใจสูงเท่าไหร่ก็ตั้งค่าได้นะครับ หรือให้เตือนนะครับ โซน heart rate นะครับ ก็ได้นะครับสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็เตือนเมื่อ อัตรา การก้าวนะครับ ก็ตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ ส่วนนี้ครับหยุดชั่วคราว อัตโนมัตินะครับ ก็ มีให้ตั้งค่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็กราฟแบบเรียลไทม์ นะครับให้ขึ้นแบบเรียลไทม์เนี่ย จะให้ขึ้นเป็นแบบไหนนะครับเป็นอัตราก้าวเดินหรือ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับถ้าตั้งเป็นอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับGPS นะครับ อยู่ในบ้านนะครับก็จับได้ด้วยนะครับ ตั้งขึ้นมานะครับก็ จะขึ้นแบบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของระยะทางนะครับ อัตราการก้าวนะครับ แล้วก็ heart rate นะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อันนี้คือการวิ่งนะครับ เมื่อวิ่งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับระหว่างการวิ่งนะครับหน้าจอก็จะถูกล็อกนะครับแบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะกดอะไรได้นะครับ จะปลดล็อกนะครับให้กดปุ่ม select ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกครับหรือจะไม่บันทึกก็กดยกเลิกนะครับ หรือจะดำเนินการต่อก็กดดำเนินการต่อนะครับการออกกำลังกายการเดินนะครับตัวนี้ก็จับ GPS เช่นกันนะครับ ก็มีการตั้งค่านะครับ ก็คล้ายกับการเดินเช่นกันนะครับเมื่อสักครู่ที่ได้รีวิวไปแล้วนะครับน่าจะเหมือนกันนะครับในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ระหว่างการเดินนะครับ ถัดมานะครับเป็นการว่ายน้ำในสระนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่ได้มีการใช้ GPS นะครับก็จะไม่มีการค้นหา GPS ก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะครับก็สามารถที่จะ go ได้เลยนะครับ ก็ เข้ามาดูนะครับในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เช่นกันนะครับในส่วนของเป้าหมายในการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีเรื่องของระยะทางนะครับสามารถตั้งเป้าหมายเป็นระยะทางได้นะครับ หรือเป้าหมายเป็นระยะเวลานะครับ หรือเป้าหมายเป็นการเผาผลาญแคลอรี่นะครับก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ กราฟนะครับแบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้ก็ ปิดไว้นะครับก็สามารถเปิดนะครับเป็น กราฟ การเดิน ป่ากลางแจ้ง นะครับแล้วก็ ความยาวลู่ว่ายน้ำนะครับ สามารถกำหนดได้นะครับถ้าเราว่ายน้ำในสระนะครับ เรามีลู่นะครับว่า ยาวกี่เมตรนะครับก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ถัดมานะครับเป็นการว่ายน้ำในแหล่งน้ำเปิดนะครับแหล่งน้ำเปิดกับพวก ทะเลนะครับหรือในคลองอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับจะมีการจับ GPS ด้วยนะครับ สามารถที่จะดูเป็น ในแผนที่ได้นะครับก็จะมีการ จับ GPS ก่อนที่จะเริ่มนะครับ การตั้งค่าด้านล่างนะครับ ก็มีเรื่องของเป้าหมายนะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีเรื่องของระยะทางนะครับ หรือจะตั้งเป็นระยะเวลานะครับ หรือจะตั้งเป็นการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ ก็มีให้เลือก 3 อย่างเช่นกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกราฟแบบเรียลไทม์นะครับ จะให้เป็นอะไรนะครับ อันนี้มีนับก้าวเดินนะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย แล้วก็การเดินป่ากลางแจ้งเอา ปิดไปนะครับ GPS ก็จับได้แล้วนะครับ ที่บ้านผมนะครับ นั่งอยู่บ้านก็จับได้เช่นกันนะครับ ถ้าอยู่ในโหมดว่ายน้ำนะครับ หน้าจอจะ ไม่สามารถสัมผัสได้นะครับ ให้ใช้ปุ่มแทนครับผม ใช้ปุ่มขึ้นลงนะครับสำหรับการว่ายน้ำนะครับ คลิกขึ้นนะครับ ให้ใช้ปุ่มขึ้นลงในการเลือกนะครับ นี่ครับ นะครับ เลือกก็ให้ปุ่ม select นะครับนะครับ คราวนี้กลับมาสู่โหมดปกติแล้วครับ สามารถใช้นิ้วสัมผัสหน้าจอได้แล้วนะครับ การวิ่งนะครับในลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องจับ GPS นะครับ ไปได้เลยครับ โก้ได้เลยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าในเรื่องของเป้าหมายการออกกำลังกายนะครับ ตั้งเกี่ยวกับระยะทางนะครับ ระยะเวลา หรือจะเป็นการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ ก็จะมี 3 อย่างเช่นเดิมนะครับ สามารถตั้งค่านะครับ ข้อความแจ้งเตือนนะครับได้เช่นกันนะครับจะให้เตือนทุก 1 กิโลเมตร หรือจะเตือนเรื่องของ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ หรือโซนนะครับโซนการเต้นของหัวใจก็ได้นะครับ อัตราการก้าวนะครับ ก็มีด้วยนะครับ ก็กราฟเรียลไทม์นะครับ ตัวนี้นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ลองดูนะครับ go พอ go ไปปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นแบบเรียลไทม์นะครับ ที่เราตั้งไว้ เป็น heart rate นะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ ถัดมานะครับ การปั่นจักรยานในร่มนะครับ ตัวนี้ก็ go เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของเป้าหมายนี่ก็เหมือนกับตัวอื่นนะครับ เรื่องของ เป้าหมายการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีเรื่องของระยะทางนะครับ หรือว่าการเผาผลาญ พลังงานนะครับ แล้วก็ข้อความแจ้งเตือนนะครับ จะให้เตือนเมื่อ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ เท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็กราฟเรียลไทม์นะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะตั้งเป็น heart rate ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ ลอง go ดูนะครับ ก็จะมี heart rate ขึ้นตลอดนะครับ แล้วก็มีอัตราการเผาผลาญขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีนะครับ มี กราฟด้วยนะครับถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ก็จะมีกราฟให้เราดูตลอดเวลาได้ด้วยนะครับ กราฟตัวนี้จะเป็น เรื่องของ น่าจะเป็น heart rate นะครับ แผนอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็จะพอตเป็นกราฟไปด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเครื่องเดินวงรีนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเข้าไปก็เป็น go เลยนะครับผม ก็สามารถตั้งเรื่องตั้งค่าได้ในส่วนของระยะเวลาในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็การใช้พลังงานนะครับ ว่าจะตั้งเป้าหมายเท่าไหร่นะครับพอครบมันก็จะเตือนนะครับ แล้วก็ข้อความแจ้งเตือนนะครับ ระหว่างที่เราออกกำลังกายตัวนี้นะครับ ก็อาจจะแจ้งเตือนเรื่องของ heart rate นะครับ ว่า ถ้ามากกว่านี้นะเตือนนะเดี๋ยวหัวใจวายตายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กราฟนะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็ตั้งได้นะครับลองดูนะครับ go ไปนะครับ พอ go ไปเสร็จนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเวลานะครับ แล้วก็ การใช้พลังงานนะครับ แล้วก็ heart rate นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเราจะไปดูกราฟนะครับ เราก็ ดูกราฟนะครับ ก็กด ให้นี่นะครับ กดเลื่อนลงนะครับจะเห็นปุ่มไข่ปลาตรงนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนได้นะครับ ก็มันก็จะพอดเป็นกราฟไปเรื่อยนะครับ เวลาเรา ออกกำลังกายแล้วก็ดูครับแอคดูได้นะครับ ในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ ที่ไม่มีอยู่ในนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ การออกกำลังกายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ มีเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับเรา go ได้เลยนะครับ แต่เราสามารถตั้งเป้าหมายได้นะครับ กีฬาทั่วๆไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีเลือกตัวนี้แทนได้นะครับ ก็จะมีตั้งเป้าหมายนะครับ เราก็ตั้งเป้าหมายไปนะครับ ว่าจะออกกำลังกาย ใช้ระยะเวลาการออกกำลังกายเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งเป้าหมายได้นะครับ หรือจะตั้งเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อความแจ้งเตือนนะครับ เป็นอัตราการเต้นหัวใจก็ได้นะครับ แล้วก็กราฟนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกราฟอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็ พอเรา go ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่ม จับ heart rate ครับ แล้วก็ไประยะเวลานะครับ แล้วก็ การใช้พลังงานนะครับ ก็จะคำนวณแล้วก็ ออกมานะครับ กราฟนะครับ เราไปดูกราฟหน่อยนะครับ กราฟก็เหมือนเดิมครับ กดเลื่อนมาครับ ก็จะเป็นการพอดกราฟไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาครับ การปีนหน้าผานะครับ หรือว่าปีนเขานั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการจับแผนที่นะครับ มีการจับ GPS ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตั้งค่านะครับ เรื่องของข้อความแจ้งเตือนได้นะครับ ว่าจะให้เตือนเมื่อ จะเตือนเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ หรือจะโตหรือจะ เตือนเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ หรือจะเตือนเป็น heart rate zone นะครับก็ได้นะครับ หยุดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีสามารถตั้งค่าได้นะครับกราฟแบบ real time นะครับ เราจะเอาอะไรขึ้นก่อนนะครับถ้าเป็นระดับความสูงนะครับลองดูนะครับ นะครับเรา go ไปนะครับ ระยะทางนะครับ แล้วก็มีระดับความสูงนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เรามาดูเป็นกราฟได้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็จะมีการใช้พลังงานการ สะสมรวมนะครับ ก็ความเข้มการสูญเสียรวม เดี๋ยวนะครับ ดูยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นพอดกราฟนะครับ ระดับ ความสูงนะครับ ก็ที่บอกนะครับนี่นะครับ เป็นแผนภาพนะครับ ยังไม่เสร็จเลย นะครับ เป็นแผนภาพ ระดับความสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ถัดมาครับ เป็นการวิ่งเทรลนะครับวิ่งเทรล ตัวนี้ก็จับ GPS เช่นกันนะครับเราเข้าดูการตั้งค่ากันนะครับ ก็มีเรื่องของ ข้อความแจ้งเตือนนะครับ เตือนทุกระยะทาง 1 กิโลเมตร หรืออะไรกี่กิโลเมตรก็แล้วแต่เราตั้งค่านะครับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ให้เตือน ที่อัตราการเต้นหัวใจเท่าไหร่ก็ตั้งค่าเอานะครับ แล้วก็เราจะเตือนเป็นโซนนะครับ heart rate zone ก็ได้นะครับ อันนี้หยุดชั่วคราวนะครับ หยุดอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วกราฟนะครับ กราฟที่มีเพิ่มขึ้นนะครับ คืออัตราการก้าวนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจระดับความสูงนะครับเดี๋ยวเราดู ทำอัตราการก้าวไว้นะครับลองดูนะครับ go อันนี้จับ GPS ดีมากเลยนะครับ วันนี้นั่งอยู่บ้านนะครับ จับ GPS เร็วดีนะครับ งงเหมือนกัน ตัวนี้นะครับก็จะมีกราฟนะครับ ไข่ปลาเพิ่มมา3ตัวนะครับ ตัวนี้ระยะทางนะครับ ระยะทางอัตราการก้าวนะครับ แล้วก็ heart rate นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับ กดขึ้นไปนะครับ ระดับความสูงนะครับ มีติด-10ด้วยนะครับ จะจมน้ำไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็นี่ครับ อัตราการก้าวนะครับ ก็จะมีอัตราการก้าวมาให้ด้วยนะครับ มีค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็มีค่าสูงสุดนะครับ อันนี้ผมนั่งรีวิวอยู่นะครับ ไม่ได้ก้าวไปไหนครับ ถัดมานะครับ เป็นการเล่นสกีนะครับ ตัวนี้ก็มีการใช้ GPS เช่นกันนะครับ ขึ้นไปบนเขาสูงนะครับ แล้วก็เล่นลงมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบอกเรื่องของ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ คงไม่ได้บอกเรื่องของเล่นสกีครบระยะทาง1 กิโลเมตรแล้วอะไรนี้ไม่ใช่นะครับ ก็มีหยุด ชั่วคราวได้นะครับ แล้วก็มีการ ตั้งกราฟเพิ่มเติมนะครับกราฟแบบ real time นะครับ ก็คงเรื่องของความเร็วนะครับ เล่นสกีลงมาดูความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ หรือความสูงนะครับ เราตั้งเป็นความสูงนะครับดูนะครับ แล้วก็ go นะครับวันนี้จับ GPS ดีจริงๆนะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นไข่ปลาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถดูความสูงเพิ่มเติมได้นะครับ เล่นสกีไปดูความสูงไป สุดท้ายนะครับ เป็นการเดินป่ากลางแจ้งนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็มีการจับเรื่องของ GPS ก่อนเลยนะครับ แต่ก็มีการตั้งค่านะครับ ย่อยๆนะครับเราเข้าไปดูนะครับ ก็มีข้อความเรื่องของข้อความแจ้งเตือนนะครับ อาจจะเป็นระยะทางนะครับ แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ หรือจะเป็น heart rate zone นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็ เปิดปิดชั่วคราวนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ในของกราฟเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ระดับความสูงนะครับ เราเลือกเป็น heart rate ก็ได้นะครับ test ดูนะครับเอานี้ GPS จับดีจริงนะครับ go นะครับ go ไปปุ่มนะครับ ก็มีระยะทางให้ดูนะครับ ระดับความสูงนะครับ กดไปนี่ก็จะมีความเร็วนะครับ ความชันสะสมร่วมด้วยนะครับ ความสูญเสียนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับกราฟที่เราตั้งขึ้นมานะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับวิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับ กดดูเป็นกราฟได้ครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 13 ชนิดนะครับ การออกกำลังกายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ กับการรีวิวนะครับ เมนูฟังก์ชันการใช้งานที่ตัวนาฬิกาของ Amazfit T-Rex นะครับ แบบจัดเต็มนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ก็จบตอนในวันนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ